สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการวิเคราะห์กราฟตอนเช้านะครับอ่ะผมลืมเปิดไฟดีกว่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะนะครับอ่า สวัสดีเป็นทางการทุกท่านนะครับ ตอนเช้าๆวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับ เมื่อวานวิเคราะห์ไว้ว่าเป็น sideway ก็อ่าตรงอันนี้ไม่ได้แก้อะไรเลยนะครับ ตรงตาม <laughs> ตรงตามกรอบที่วิเคราะห์ไว้ว่า เออเนี่ยแหละ มันน่าจะเป็น sideway ตรงที่ราคา สามพันสามร้อยห้าสิบ future นะครับ ตอนนี้ราคา future นะครับที่เราใช้วิเคราะห์กราฟเนี่ยนะครับซีรีส์ที่เป็นรหัสนะนะครับ ถ้าไปดูที่ ที่เราชอบดูบ่อยๆที่ Fast Bull นะครับที่ที่กราฟของ Fast Bull เนี่ยก็ จี ซี สองพันห้าร้อยสิบ สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วน เอ่อในถ้าเป็นในของ เอ่อ Investing นะ investing dot com เนี่ยนะครับ มันจะเป็นซีรีส์ถัดไปอีกอีกเดือนหนึ่งซึ่งราคาเนี่ย ตอนนี้ ห้าสิบ ทาง Investing มันมันจะเป็น เจ็ดสิบห้า มันจะเป็น เจ็ดสิบ ดังนั้น ซีรีส์ที่เราใช้ตอนนี้นะครับใช้ซีรีส์ที่ราคา ห้าสิบ นะที่ราคา ห้าสิบ ประมาณ ห้าสิบสี่ ตอนนี้นะครับดังนั้นตอนนี้ราคา future กับราคา ซี เอฟ ดี เนี่ยห่างกันประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ยี่สิบห้า เหรียญเนาะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ setup trade ก่อนแล้วกันเพราะว่า อยู่ไหนวะ อ่า เดี๋ยวเคลียร์ setup trade ก่อนนะของเก่านะครับลบทิ้งก่อน <laughs> นะลบหมดลบหมดเลยแล้วกันอ่าลบหมดเอ้า indicator หาย อ่ะไม่ต้องเปิดแล้ว indicator นะครับวันนี้กราฟเปล่าเลยแล้วกันนะครับอ่าดังนั้นการวาดเส้นนะครับหรือว่าการตีเส้นเนี่ยตีไปได้เลยตีที่เส้นยี่สิบห้าไปได้เลยนะครับอ่าตีที่เส้นยี่สิบห้าตีเส้นห้าสิบไปได้เลยเพราะว่า มันจะเป็นแบบนี้เสมอแทบจะแทบจะเสมอเลยนะนะครับว่าอ่าผมตีผิด ว่าเวลาซีรีส์หมดอายุเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ คุณคิดได้เลยว่าราคาเนี่ยมันจะห่างกันประมาณ เอ่อยี่สิบห้าเหรียญเป็นเป็นอย่างน้อยๆนะครับอ่า แล้วมือผมก็ไม่นิ่งด้วยนะครับตอนเช้าอ่ะทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้นะครับอ่ะเป็นแบบนี้ตัว Data ทีนี้เรามาดูก่อนว่าราคาที่เราใช้เทรดเนี่ยข้อมูลตอนเช้าเนี่ยนะครับในส่วนของ Data Option วันนี้เรามาดูกันนะว่าคนเทรด Option นะครับนะเขามองกันยังไงตอนเช้า Intraday เนี่ยอันนี้ผมฟันธงไว้ให้ก่อนเลยแล้วกัน ใช้ไม่ได้นะครับ Intraday เช้านี้ใช้ไม่ได้เพราะ contract มันไม่ได้นะครับ ตัว contract มันไม่ถึงร้อยอ่ะนะครับ จะเห็นว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่า contract ตอนนี้นะครับ ยาวอยู่ที่ World Saddle ที่ สามพัน เอ่อ สามร้อยห้าสิบ นะ อยู่ที่ตรงใกล้ๆใกล้เคียงกับ World Saddle เลย แต่ว่า World Saddle เนี่ยค่อนข้างที่จะเยื้องไป เจ็ดสิบห้า นะ อ่า มีลุ้นนะ World Saddle เนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูตัว OI ยาวนิดนึง แต่ว่า Intraday เนี่ยใช้ไม่ได้ อ่า ใช้ไม่ได้ แต่ว่าจะต้องรออีกสักนิดนึงก่อนนะครับ ให้ Data มัน มันเพียงพอก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย ค่อยใช้เนาะนะครับ จะมองว่า เอ้ย ลงมาที่ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า แน่เลย อาจารย์เอเคยสอนไว้ยาวที่ไหนไปที่นั่น ใจเย็นๆ ดูก่อน <laughs> ดูก่อนว่า เอ้ย contract กับมันได้ไหม มันมีแค่ สี่สิบ contract กันนั้น ไม่ได้ อ่า ทิ้งไปเลย อ่า Intraday ตอนเช้าเนี่ยทิ้งไปเลยนะครับ ตัว Data มันไม่พอนะครับ ต้องไปดู OI ไปดูตัว Open Interest ทีนี้ตัว Open Interest เนี่ยนะครับ contract รวมทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับ นี่ contract รวมทั้งหมดเนี่ย อ่า ดูไหม Risk and Ratio เนี่ยนะครับ หรือว่าตัว Delta ของมันเนี่ยนะครับ มัน Delta มันเป็นบวกนะ บวกอยู่ประมาณ สองร้อย อ่ะนะครับ แล้วก็ตัว contract ทั้งหมดมี ห้าพันห้าร้อย รวมเนี่ย ที่หมดอายุวันนี้นะครับ เอ่อ ถามว่ามองไปทิศทางไหน ยังไงก็ต้องมองขึ้น จริงๆเนี่ยมองแบบเนี้ย จะบอกว่า เอ้ย เสาราคารองเนี่ย มัน มันอยู่ฝั่งซ้ายไม่ใช่เหรออาจารย์ ราคาเสาที่มันมีขนาดรองลงมานะครับ อ่า มันรองลงมานี่มัน มันอยู่ทางซ้ายไม่ใช่เหรอ ทำไมอาจารย์ไม่มองว่า sell ไม่ใช่นะครับ มององค์ประกอบก่อนว่า ตัว หนึ่ง เอส ดี เนี่ย ทางไหนมันใกล้ที่สุดนะครับ ใน หนึ่ง เอส ดี เนี่ย หรือในช่องสีแดง อันนี้ผมพูดเสมอนะว่า ให้คุณพยายามมองก่อนว่าตรงไหนมันใกล้ที่สุดแล้ว ถ้าเราจะมองที่ไกลๆเนี่ยนะครับ เรามองไกลๆเนี่ย เรามองซิว่าตัวโค้งของ distribution ตัว volume ของมันเนี่ย เขาไปทิ้ง หนึ่ง เอส ดี ไว้ตรงไหนนะครับ อันนี้จะเป็นตัว อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ C score อ่า ของตัว World Saddle เนี่ย มันจะไปลงตรงไหน ก็วันนั้นแหละมันมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะเป็น sideway ตรงนั้นถูกไหม แต่ว่าไอ้พวกที่มันฉีกออกอาจจะเห็นว่าตัว ตัว World Saddle เนี่ยมัน มันเริ่มทางออกเรื่อยๆเนี่ยนะครับ โอกาสน้อย แล้วยิ่งตัวราคา สามพันสามร้อย เนี่ยไปออกไปเป็น สาม เอส ดี ใน ในส่วนของการ เขาเรียกว่า volatility เนี่ยของมันเนี่ยนะครับ มันน้อย พอมันน้อยแล้วเนี่ย มันมีโอกาสเกิดขึ้นน้อย สาม เอส ดี อ่ะนะครับ เนี่ยดูได้นะครับ อ่า เนี่ย volatility เนี่ยมัน เราต้องเข้าใจเรื่องของ C score เรื่องของ distribution ก่อน เห็นไหมว่า หนึ่งหนึ่งหกหก มีโอกาสน้อย ไอ้ตรงกลางๆเนี่ย ถ้าเรากลับหัวมันลงเนี่ย เป็นรูประฆังคว่ำเนี่ยนะครับ อ่า มันจะได้เป็นแบบ C score เป็น เป็นในเรื่องของ World Saddle พอดีนะนะครับ อ่า มันเป็นหลักการแบบนี้นะครับ ทีนี้พอเป็นหลักการแบบนี้แล้วเนี่ย ไอ้โค้งสีแดงเนี่ยมันลงตรงไหนอ่ะ ดังนั้น หนึ่ง เอส ดี มันอยู่ตรงนั้นนะครับ หนึ่ง เอส ดี ในส่วนของ World Saddle แล้วก็ หนึ่ง เอส ดี ในส่วนของกราฟเนี่ย ให้เรามองที่สีแดงข้างบนนี้ สีแดง มันจะมีสีแดงสองอย่างนะ อย่าพึ่งนะ ใครเปิดฟังเนี่ย แล้วตาไม่ได้มองให้จำสีแดงอย่างเดียวเนี่ย สีแดงในส่วนของราคาเนี่ย หนึ่ง เอส ดี เนี่ย จะเป็นสีแดงข้างบนตรง ตรงตัวเลข สองสอง เห็นไหมเนี่ยนะครับอ่าส่วนเรื่องของ volatile เนี่ยมันจะเป็นของ vol pattern เส้นประสีแดงข้างล่างตรงนี้ที่มันพาดผ่านกราฟนะครับอ่ะประมาณนี้นั้นผมก็เลยมองว่าเอ้ยวันนี้มีเช้านี้มีโอกาสที่วิ่งวิ่ง sideway อยู่หกสิบ เจ็ดห้าเอ้ยเจ็ดห้าก็ได้นะนะครับหกสิบ เจ็ดห้าก็ได้แต่ว่า แต่ว่าเป็นแบบนี้โอ้เด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาแล้วซะด้วยนะครับเอ่อผมมองว่าไม่น่าจะวิ่งขึ้นไปขึ้นไปได้อะเดี๋ยวอาจจะต้องรอ Data ชุดใหม่ของของตัว Intraday นิดนึงก่อนนะครับดังนั้นผมมองว่าถ้าเขาวิ่งไปไม่ผ่านนะวิ่งไปไม่ผ่านโซนตรงนี้นะครับ sell อ่า sell เล่นแบบไหน sell เล่นแบบนี้นะครับเนี่ย sell เล่นแบบนี้เนี่ยนึกภาพออกไหมเนี่ยเป็น sideway อ่ะนะครับอ่าเล่นเป็น sideway ไปเลยนะครับนะแล้วก็โฟกัสวันนี้นะครับเขาโฟกัสที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ นะครับอ่า สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับแล้วก็ สามสามสองห้า อ่ะนะครับเอ่อโอกาสที่มันจะลงไปที่ เจ็ดห้า หรือ สองห้า เนี่ยคุณเชื่อไหมว่า เอ ไอ ให้อะไรนะครับ เอ ไอ วิเคราะห์มาแบบนี้เลยนะครับอ่าคือวันนี้เหมือนกับเหมือนกับเป็นเป็นวันที่มันไม่มีอะไรเลยนะนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คข่าวนิดนึงก่อนขอดูหน่อยว่าวันนี้มีข่าวอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยจริงนะสามทุ่มมี อี ไอ เอ ไม่ไม่เกี่ยวเลยนะวันนี้ไม่ไม่ได้มีข่าวอะไรเลยนะ จี ดี พี เอ๊ะประกาศ จี ดี พี ไตรมาสสองอาจจะต้องรอนิดนึงนะนะครับอ่ะทีนี้มาดู เอ ไอ แล้วกันนะนะครับว่าตัว เอ ไอ วิเคราะห์ว่าอะไรงงไหมวิเคราะห์ว่าวันนี้นะครับในช่วงถัดไปอีกสักประมาณสี่ชั่วโมงเนี่ยกราฟจะวิ่งอยู่ในโซน สามพันสามร้อยห้าสิบ แล้วเห็นตัวเลขไหมน่าสะพรึงว่าเฮ้ยมึงเหรอมึงให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ <laughs> คือแบบเฮ้ย data เพี้ยนหรือเปล่าผมคิดว่ามันเพี้ยนหรือเปล่าวะผม gen ไปห้ารอบนะเมื่อเช้าอ่ะนะครับอ่าที่ผมมา live stream ช้าเนี่ยผม gen ไปห้ารอบนะห้ารอบเลยนะมันให้ สามพันสามร้อยห้าสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งห้ารอบคือให้ sideway ห้ารอบแล้วเป็นตัวเลขที่ผมงงว่ามึง error ไหมเนี่ยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งห้ารอบเลยผมก็อ่ะงั้นผมก็ขี้เกียจ gen รอบที่หกรอบที่เจ็ดแล้วนะครับอ่าก็เลยส่งข้อมูลนี้แหละว่าอ่ะ sideway ก็ sideway นะครับ sideway อยู่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครใครเชื่อ เอ ไอ ก็เชื่อนะเมื่อวาน เอ ไอ ก็ให้ สามพันสามร้อยห้าสิบ เอ่อ sideway นี่นะครับเมื่อวานถูกหมดเลยนะครับ เอ ไอ วิเคราะห์ถูกหมดเลยสามรอบนะครับเอ่อก็น่าเป็น sideway แหละเชื่อตาม เอ ไอ ดังนั้นกราฟวันนี้นะครับผมคิดว่า sideway นะ sideway อยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ มันก็เลยจะน่าจะเทรดยากนิดนึงแหละตรงที่ตรงที่ว่าอ้าวแล้วมันจะเทรดยังไงอาจารย์เอ่อผมคิดว่าวันนี้นะครับตัว pattern ที่ที่จะเทรดได้นะครับน่าจะเป็นเราจะต้องวาง recovery zone ที่กลางกลาง saddle ระหว่าง สามพันสามร้อยห้าสิบ กับ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ณ ตอนนี้ราคาเขาดีขึ้นมาหน่อยนึงใช่ไหมนะครับก็ถ้าวาง recovery แบบนี้นะครับ ตรงกลางแบบนี้แล้วก็เล่นหน้า sell ลงมานิดหนึ่งนะครับอ่าไม่ไม่ได้ sell เยอะอะไรนะครับเล่นหน้า sell ลงมาแบบนี้น่าจะได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาจะวิ่งหลุดหกสิบขึ้นไปเจ็ดสิบห้าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อย buy ไปแบบนี้ได้นะครับอ่าผมขอวัดนิดนึงก่อนนะว่ามันอะไรยังไงนะนะครับโอ้โหพอเกินพอ <laughs> นะครับอ่ะนะครับ Recovery ตั้งห้าเหรียญนะตั้งห้าเหรียญห้าเหรียญไหมวะอ่ะตั้งห้าเหรียญได้นะครับอ่า Recovery ตั้งห้าเหรียญวันนี้ต้อง Recovery แล้ว <laughs> Recovery ไม่ได้ไม่เทรดนานนะนะครับมายังไงวะเอ่ออ่ะนะครับแล้วก็ mark up ราคาไว้ให้เนาะนะครับน่าจะเป็นแบบนี้แหละวันนี้เพราะว่าผมก็งงว่า เอ ไอ ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอดูข้อมูลดีๆแล้วนะเออมันก็มันก็ตรงมันตามที่ เอ ไอ มันบอกก็แหละว่ามันไม่มีอะไรเลยอ่ะตอนนี้ sell ได้เลยนะตอนนี้ sell ได้เลยนะเพราะว่าเอ่อเนี่ยชนตรงเนี้ยก็ sell ได้นะครับเนี่ยแต่ว่าถ้าขึ้นไปอีกหน่อยก็ดีนิดนึงเพราะว่ามันก็มีโอกาสแต่ว่าใครกลัวไม่ได้ของเนี่ยก็ sell ไปได้ sell เหอะ sell ได้นะนะครับอ่าผมมองว่าราคามันเอ่อชนได้แค่หกสิบนะครับราคามันชนได้แค่หกสิบอ่ะดูจากราคาของอ่าดู OI อีกทีนึงนะครับมีชนหกสิบมีชนเจ็ดสิบห้านะครับอ่าราคามันจะหนืดๆนิดนึงเพราะว่า Market Maker มันน่าจะน่าจะทำราคารับที่หกสิบได้ด้วยนะครับเนี่ยนะครับตัว contract มีที่หกสิบก็ถ้าแต่หกสิบ future ก็ sell ได้เลยตอนนี้ห้าสิบแปดแล้วเนี่ยใครกลัวตกรถก็ sell ได้นะครับนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับในส่วนของตอนเช้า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 นะครับเอ่อเดี๋ยวบอกนิดนึงว่าตัวราคา future กับราคา ซี เอฟ ดี ย้ำนะครับตอนนี้มันห่างกันยี่สิบห้านะครับไม่ใช่ห้าสิบนะห่างกันยี่สิบห้านะครับซีรีส์ที่ใช้คือซีรีส์ จี ซี สองห้าหนึ่งศูนย์นะครับดูยังไงว่าใช้ราคาไหนซีรีส์ไหนนะครับให้ดูตรงนี้นี่ตรงนี้ผมวางให้นะตรงนี้ตรงนี้ของหัวหัวราคามันเลยนะครับว่าตัว Data ที่เราไปอ่านเนี่ย Option Data เนี่ยนะครับราคาปัจจุบันคุณ refresh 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 จนได้ราคาปัจจุบันเนี่ยราคาตรงนี้สามสามห้าหนึ่งเห็นไหมนะครับสามสามห้าหนึ่งคุณก็ไปดูว่าตอนนี้สามสามห้าหนึ่งหรือว่าไอ้ที่ใกล้เคียงกับสามพันสามร้อยห้าสิบเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ได้ refresh ตรงเท่าไหร่นะครับมันไปตรงกับซีรีส์ไหนเพราะว่าไอ้ตัวซีรีส์ตรงนี้ จี ไฟว์ ดับเบิลยู เอ็น ห้า เนี่ยมันไม่ตรงกับ future มันเป็นชื่อซีรีส์ของเอ่อ option นะครับแล้วก็ไอ้ตัวกราฟ future เนี่ยชื่อกราฟ future เนี่ย โอ จี จี ซี <laughs> คุณคิดดูแล้วกัน โอ จี จี ซี แล้วงงว่าแล้วมึง จี ซี ไหนวะแม่ง จี ซี หนึ่ง จี ซี สอง จี ซี สาม นะครับดังนั้นมันต้องมี trick นิดนึงนะเอาเอาแค่เรื่องทดราคาไปทดราคามาหรือว่าหากราฟดูเนี่ยห่างจาก ซี เอฟ ดี เท่าไหร่เนี่ยผมว่าก็วันหนึ่งก็ปวดหัวนะครับถ้าใครงงจริงๆนะนะครับหาไม่เจอแบบนี้นะครับดังนั้น ก็นิดนึงอ่าเครื่องมือมันอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวใช้ไปใช้ไปเดี๋ยวก็ชินนะครับเมื่อวานผมยังหลงซีรีส์เลยนะครับอ่าใช้ไปใช้ไปเดี๋ยวก็ชินนะครับอ้าวมันจะงงแค่วันเปลี่ยนซีรีส์แค่นั้นเองส่วนวันอื่นเนี่ยก็ชิวๆแล้วนะครับก็สามเดือนมันจะมีแค่สามวันน่ะที่ที่มันจะมีปัญหานะครับอ่าประมาณนี้นะครับเช้านี้ก็เท่านี้นะครับผิดพลาดกันในขออภัยด้วยอาจจะไม่ได้สวัสดีทุกคนอ่านสวัสดีทุกคนไปก่อนเลยนะครับอาจจะไม่ได้อ่านชื่อแบบตอนเย็นเนาะนะครับเช้านี้ก็พยายามทำคลิปจะไม่ให้เกินสิบห้านาทีนะครับเช้านี้ขอท่านทำงานอย่างมีความสุขดังนั้นผมมองว่าชนที่หกสิบ future แล้ว sell ได้เลยหรือว่าสักประมาณที่ผม mark up ไปก็ได้ถ้ามันถ้ามันถึงนะถ้ามันไม่ถึงตอนนี้ก็ sell ได้แล้วหกสิบ ห้าสิบเก้าใช่ไหมตอนนี้มันราคา future มันห้าสิบเก้าแล้วนี่ใช่ป่ะอ่าหรือ mark up ไปให้ด้วยอ่าตรงนี้มีสองราคาเข้าได้เพราะว่าถ้าเข้าตอนนี้ ที พี มันสิบเหรียญถูกไหมนะครับ ที พี สิบเหรียญ เอส แอล เนี่ยเราโอ้โหไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเราวาง recovery กลางแม่น้ำนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปเทรดพอร์ตหลักของผมด้วยนะครับเจอกันทีตอนเย็นนะครับเจอกันทีตอนเย็นก็ราคาจำไว้นะครับตอนนี้ future กับ ซี เอฟ ดี ห่างกันยี่สิบห้าเหรียญ future จะเป็นเอ่อห้าสิบ ซี เอฟ ดี จะเป็นยี่สิบห้าตอนนี้นะครับเทรดได้เทรดได้ยี่สิบห้าเหรียญนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ห้าสิบเหรียญนะเดี๋ยวจะงงนะครับ ไปแล้วนะครับเช้านี้ทุกท่านทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็ เอ ไอ เอ ไอ ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคา sideway นะให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือราคา sideway อยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่ง เอส ดี ของตัวราคาทั้งหมดเนี่ยทั้งอาทิตย์เนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ แล้วน่าจะ sideway ยาวๆเลยนะครับไม่รู้ตอนนี้ผมเชื่อ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ อาทิตย์นี้ให้ยังไม่ผิดเลยนะนะครับยังไม่ผิดเลยก็คือ สี่สิบ พูนสวัสดิ์เลยนะครับให้แต่ว่ามันมันให้แบบประหลาดๆอ่ะมันให้มันให้ sideway มันให้เอ่อแต่ว่าก็เริ่มมีเปอร์เซ็นต์ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เอ ไอ ผม train มันไม่ได้ train เอ ไอ ใหม่มันเป็นตัวเก่าแต่ว่าพยายามทำโมเดลให้มันกระชับขึ้นให้มันรัดกุมขึ้น แล้วก็เพิ่มหน้ากลางเข้าไปหน้ากลางก็คือ sideway เข้าไปนะครับดังนั้น คิดไว้เสมอนะครับว่ากราฟมันไม่ได้มีแค่ขึ้นกับลงมันมี sideway ด้วยนะครับมันมี sideway ด้วยก็ระวังนิดนึงเพราะว่าชุดข้อมูลที่ใช้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ขึ้นและลงถ้าเรามัวแต่ไปโฟกัสขึ้นกับลงเนี่ยชุดข้อมูลในส่วนของข้อมูลที่มันเป็น sideway นะครับหรือว่าเป็นข้อมูลที่มันมีความหนาแน่นของ volume เนี่ยคือ volume อยู่ตรงไหน sideway อยู่ตรงนั้นนะครับเราจะโดนตัดทิ้งไปแล้วความแม่นยำมันจะห่วยแตกมากอันนี้คือคำแนะนำจากนักวิจัยที่แนะนำผมมานะครับอย่าลืมนะ sideway ก็สำคัญท่านี้เท่านี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนผิดพลาดกันใดขออภัยด้วยนะครับทำงานกันอย่างมีความสุขแล้วเจอกันตอนเย็นวันนี้ไม่ได้มีธุระอะไรตอนเย็นนะเจอกันทุ่มหนึ่งนะครับเย็นนี้เจอกันใครมีปัญหาเรื่องการเทรดมาคุยกันตอนเย็นเด้อสวัสดีครับ ขอให้รวยให้รวยนะครับ